โรงเรียนภูเวียงวิทยายน มีเนื้อที่ 21 ไร่ ตั้งอยู่เลขที่ 57 หมู่ 6 บ้านเมืองใหม่ ตำบลในเมือง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 185 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 13 คน ภายใต้การบริหารงานของนางวนิดาเครือไกรวัน ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนภูเวียงวิทยายน เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เมื่อปีพ.ศ. 2560 ได้มีการดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนและประสานงาน ทั้งการสร้างเสริมคุณธรรมในหน่วยงาน ตลอดจนผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อสืบสานพระปณิธาน เดินตามรอยเบื้องพยุคลบาท ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ที่มีพระกระแสรับสั่งว่า ช่วยสร้างคนดีให้บ้านเมือง และเป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 การจัดการศึกษาให้เยาวชนไทย เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ มีความรู้ ความสามารถ เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ของโรงเรียนภูเวียงวิทยายน ขอนำเสนอตามกรอบ4ด้านดังนี้ 1. ด้านโรงเรียน 2. ด้านผู้บริหาร 3. ด้านครู 4. ด้านนักเรียน 1. ด้านโรงเรียน โรงเรียนภูเวียงวิทยายน มีการจัดบรรยากาศภายในโรงเรียนร่มรื่น สะอาด ปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ที่เอื้อต่อการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และมีการจัดสถานที่ที่เหมาะสมในการจัดกิจกรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรม มีการสรุปรายงานโครงการ และผลการดำเนินงาน มาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้มีการดำเนินการค้นหาปัญหา สาเหตุของปัญหา มีการกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก มีการกำหนดกิจกรรมแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อันประกอบด้วยคุณธรรมอัตลักษณ์ 4 ประการคือ ความรับผิดชอบ ความมีวินัย มีสัมมาคารวะ พอเพียง แล้วนำสู่การทำโครงงานในชั้นเรียน มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ มีการสร้างเครือข่าย ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ทั้งองค์กรศาสนา จนได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีถึง 6 รางวัล 2. ด้านผู้บริหาร นางวนิดาเครือไกรวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนภูเวียงวิทยายน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีการขับเคลื่อน การบริหารงาน กำกับติดตามโครงการอย่างต่อเนื่อง และมีการประเมินผลการดำเนินงาน นำผลการประเมินมาพัฒนาและปรับปรุงด้านคุณธรรม ได้รับความพึงพอใจในการประเมินด้านความโปร่งใสและความเป็นธรรม จากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยกย่องและเชิดชูเกียรติ จากหน่วยงานต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ 3. ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งกิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็นการปลูกฝังคุณธรรม มีการจัดสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านโครงงานคุณธรรม เพื่อส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการวัดและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง และนำผลการประเมินมาพัฒนาต่อไป นอกจากนั้น ครูยังมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน หน่วยงานภายนอก มีการเผยแพร่ผลงาน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม ครูมีพฤติกรรมที่ดี เป็นแบบอย่างให้กับผู้พบเห็น ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ 4. ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนภูเวียงวิทยายนทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนสามารถนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนอื่นได้ รวมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชน จนเป็นที่ยอมรับจากชุมชน และได้รับรางวัลระดับต่างๆ มากมาย นักเรียนมีความเป็นผู้นำด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ มีวินัย กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ และสามารถนำเสนอผลงานคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ทั้งนี้นักเรียนยังมีการสร้างเครือข่าย และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโรงเรียน และกับโรงเรียนต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนมีวินัย มีความรับผิดชอบ สุภาพ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรมสพฐเพิ่มขึ้น และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ต่อไป